กระบี่มือหนึ่ง
แล้วก็มาถึงช่วงที่ สาม ของรายการเราครับเปียกครับ
ค่ะ
พี่มีเรื่องจะปรึกษาครับ คือพี่มีเพื่อนเป็นชาวต่างประเทศนะกำลังจะมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนะเขาขอคำปรึกษาไงเขาบอกมาอย่างนี้เลยนะทางโทรศัพท์นะ
ค่ะ
I want to go to Pattaya เขาพูดอย่างนี้เลย I want to go to Pattaya I want to play สงกรานต์ water water splash splash ฟูฟูพูดอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนพี่ที่มาจากประเทศไหนคะน้องว่าสำเนียงมันแปลกๆหู
สุราษฎร์ธานี
สุดว่า
ท่าฉาง
เฮ้ย
อย่าไปสนใจเลยเพื่อนพี่มาจากประเทศไหน ที่จะมาปรึกษาเนี่ยคือจะพาเขาไปเที่ยวไหนต่อดี
ถามถูกคนแล้วล่ะค่ะน้องเนี่ยนะคะรู้จักโชว์โชว์หนึ่งที่พัทยาโชว์นี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าทัวร์ทุกทัวร์เนี่ยต้องมีอยู่ใน list และนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยนะคะเมื่อเห็นปุ๊บเนี่ยจะต้องร้องว่า oh amazing เพราะว่าเป็นโชว์มายากลระดับลาสเวกัสนี
โอ้ my god
่ จะ oh my god และ oh amazing แค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
มือหนึ่งไร้เทียมทาน คุณผู้ชมเคยลุ่มหลงกับอะไรสักอย่างไหมครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปลุ่มหลงในศาสตร์แห่งภาพลวงตา กับแสงสีเสียงสุดตระการตา ที่ต้องบอกครับว่าระวังคุณจะหลงกลเตรียมตัวหลงกลไปกับเขาคนนี้ พี่เก่งทักซิโดอิลูชันฮอลพี่เก่งนั้นเริ่มโชว์มายากลมากกว่า ยี่สิบ ปี จนทำให้ในปัจจุบันนั้น หากจะพูดถึงโรงละครมายากลอิลูชันฮอลพัทยา ก็จะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมทัวร์ที่ชาวต่างชาติไม่มีพลาด
ครับก็พูดถึงถ้าเกิดเอ่อเริ่มเล่นมายากลมาจริงๆจนถึงปัจจุบันนี้ก็อย่างเป็นจริงเป็นจังนะก็ประมาณร่วมๆสิบห้าปีได้นะฮะซึ่งแน่นอนฮะตอนแรกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ professional ขนาดนี้ฮะเราก็ต้องเริ่มต้นเหมือนทุกคนแหละฮะก็ต้องมีการประมาทนะฮะเราก็ต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยพอยิ่งเรามีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะมีวิธีการควบคุมหรือ control อารมณ์เราไม่ให้คนสังเกตถึงความตื่นเต้นความประหม่าอะไรประมาณ
แน่นอนนะครับว่ากลระดับ Illusion Hall พัทยานั้นไม่ใช่แค่เสกนกอย่างแน่นอน ซึ่งกลแรกขอไปเริ่มต้น warm up เป็นน้ำจิ้มกับกลนี้กันเลยครับ พี่เก่งหยิบดาบลงมาจากเวทีครับ โอ้โอ้โห นี่นอกจากอยู่บนเวทีแล้วยังลงมาเล่น close up magic เลยนะครับเนี่ย เห็นแล้วนะครับคุณผู้ชมว่ามันคือหกโพแดงครับ แล้วก็โชว์ให้ผู้ชมท่านอื่นดูครับ มาดูสิครับว่าเขาจะทำยังไงกับมัน เขาหยิบดาบขึ้นมาแล้วครับ และโยนไพ่และแทงไปครับ และไพ่ที่ถูกแทงก็คือ ก็คือ หกโพแดงครับ สุดยอดไปเลยครับกับกลแรก เรามาดูภาพช้ากันอีกสักครั้งครับ คุณผู้ชมต้องอย่าลืมนะครับว่าไพ่หนึ่งสำรับมีถึงห้าสิบสองใบโอกาสที่จะหยิบถูกหนึ่งในห้าสิบสองก็ว่ายากแล้วแต่ทำไมเขาจึงสามารถแทงไพ่หกโพแดงได้อย่างแม่นยำราวกับจับวางนี่แหละครับเสน่ห์ลี้ลับของมายากลชุดนี้ จากกลแทงไพ่เราเพิ่มระดับความอึ้งไปขนลุกกันต่อกับกลนี้กันเลยครับ โอ้พี่เก่งกำลังจับเจ้ามือที่มีชีวิตนี้อยู่ครับ แล้วก็ยัดมันเข้าไปในกล่อง นั่นแน่เจ้ามือออกมาทักทายซะด้วยเลยครับ และต่อมาโอ้โหพยาบาลสาวคนนี้ก็ออกมาจากกล่องกันได้ยังไงล่ะครับเนี่ย ว่าแล้วพี่เก่งก็ให้พยาบาลสาวดื่มยาพิษซะก่อนเพื่อให้เธอสลบไป และเขาก็เอาดาบมาผ่าตัดตัวเธอ และผู้ช่วยแพทย์ก็เอาผ้ามาคลุม เอาเฮ้ยทำไมตัวขาดครึ่งแบบนี้ล่ะครับขนาดดูใกล้ๆโดยกล้องตัวนี้ก็คิดไม่ออกว่าเขาทำได้ยังไง แต่ร่างของพยาบาลที่ถูกตัดครึ่งกับยังขยับได้ทั้งส่วนขาและส่วนหัวเว้ยแถมยังมีขาพยาบาลที่ขาดครึ่งท่อนเอาหนังสือพิมพ์มาส่งอีกต่างหากถึงว่าสิครับที่หนังสือพิมพ์จึงเขียนว่าโรงพยาบาลเฮียน เอานั้น แล้วก็ใช้หนังสือพิมพ์บังแค่ชั่วพริบตา คุณพยาบาลก็กลับมาสภาพเหมือนเดิม โอ้โห มหัศจรรย์จริงๆ ไม่น่าเชื่อจริงๆครับคุณผู้ชม ว่าอานุภาพของภาพลวงตาจะสามารถทำได้มากขนาดนี้ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่านางพยาบาลโดนแยกร่างไปแล้ว แต่แค่ชั่วพริบตาเดียว เธอก็ถูกเคลื่อนย้ายสสาร กลายร่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบนี้ ความตื่นตาตื่นใจยังไม่หมดครับ มาดูกลหน้ากากปริศนานี้กันต่อครับ เปิดกันให้ดูเห็นๆครับว่าในกล่องนั้นไม่มีอะไร อ้าว ผู้หญิงออกมาจากไหนครับเนี่ย เขาทำการหมุนกล่องปริศนา และเปิดประตูอีกครั้ง โอเค ไม่มีอะไร ไม่มีใคร ว่างเปล่า จากนั้นก็ให้คุณผู้หญิงเข้าไป เอ้า เฮ้ย ทำไมพี่เก่งอีกคนนึงโผล่ออกมาจากกล่องได้ล่ะครับ แถมผู้หญิงก็หายไป แล้วใครอยู่ในหน้ากากล่ะครับ ปะโถเอ้ย ที่แท้ก็เป็นทีมงานอีกคนมาสร้างเสียงหัวเราะแบบนี้แหละครับ สำหรับคนนี้ทีมงานเองก็จ้องตามไม่กระพริบ แต่ก็ยิ่งจ้องก็ยิ่งดูเหมือนจะโดนหลอกครับ เพราะคิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าเขาไปสลับตัวกันตอนไหน อืม เนียนจริงๆ เดินทางมาถึงคนสุดท้ายที่ต้องบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ทั้งในจอและนอกจอกันเลยครับ กับคนที่ชื่อว่าผ้าคลุมกาลเวลาผ่านมิติครับ และโอ้โห แค่สะบัดผ้าออกก็มีคนออกมาครับ และต่อด้วยกระดาษพิศวงใบนี้ โอ้เรียกได้ว่าเป็นมนต์เสน่ห์แห่งภาพลวงตาจริงๆครับที่ทำให้ทั้งสองคนนี้จู่ๆก็ออกมาจากความมืดได้แบบนี้ แถมยังสามารถเสกให้หายไปได้อีกด้วย มาดูสิครับว่าเขาจะทำอะไรอีก ดูเหมือนเขากำลังจะใช้ผ้าคลุมตัวเอง และเขาก็หายไปไหนแล้วครับ เหลือแต่ผ้า อ้าวเฮ้ย ไปโผล่ข้างหลังซะอย่างนั้นครับแค่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นครับ ดูสิครับเดินลงมาอย่างเท่จริงๆ เรามาดูภาพช้าๆจังหวะนี้กันอีกสักครั้งครับคุณผู้ชม โชว์นี้เล่นเอาคนทั้งหอไม่ทันตั้งตัวจริงๆครับเขาโยนผ้าและสุดท้ายก็เหลือเพียงแค่ผ้าที่ลอยเคว้งอยู่กลางอากาศ และดูจังหวะนี้ของกล้องตัวนี้ให้ดีนะครับเราจะไม่ตัดต่อไปกล้องอื่นเพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมๆกันครับว่าแค่ชั่วพริบตาเดียวเขาไปอยู่ด้านหลังเวทีแล้วล่ะครับ แทบไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับเพราะนี่คือกล้องของทีมงานที่ไม่ได้มีการตัดต่อเล่นเอาตากล้องงงไปเลยล่ะครับ
จริงๆแล้วการแสดงอย่างนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดคุณไปดูในต่างประเทศเนี่ยเราบอกได้เลยว่าของเราเนี่ยก็คือมีเขาเรียกว่าใช้เทคนิคหรือใช้ความสามารถเนี่ยไม่ได้แพ้กันเลยนะฮะด้วยค่าใช้จ่ายที่เท่านี้เราก็เลยอยากจะแนะนำให้คุณเลยไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปดูถึงต่างประเทศเพราะการแสดงของเราเนี่ยเราถอดแบบออกมาจากเทียบเท่ากับลาสเวกัสเลยแล้วก็มีหลายตัวเลยนะฮะที่เราคิดค้นขึ้นมาเองโดยที่คุณไม่สามารถหาชมได้ที่ไหนเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชม ความลุ่มหลงในกล การทุ่มเทผ่านความผิดพลาดเวทีมานับครั้งไม่ถ้วนในวัยเยาว์บัดนี้เขาสามารถยึดทั้งหอนี้ด้วยเวทมนต์ของเขา ให้ตรึงทุกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ และคุณผู้ชมล่ะครับ หลงกลของเขาคนนี้แล้วใช่ไหมล่ะครับ พี่เก่งทักซิโด Illusion Hall
โอ้ย
โอ้ ยเป็นยังไงบ้างพอจะอวดเพื่อนชาวต่างชาติพี่ได้ไหม
โอ้ยอวดได้เลยเปียะนี่ชอบมากเลยนะชอบมากเลยตอนที่พี่เขาเอาดาบอะนะแทงไพ่เนี่ยนะจากสำรับหนึ่งนะไปโดนไพ่ที่กำลังทายอยู่อะทำได้ยังไงครับ magic มากๆเลยนะ
จริงสุดยอด
แต่สงสัยไงเปียะถ้าเกิดพี่ไปถึงพัทยาแล้วเนี่ยจะไปตรงไหนต่ออะ
ค่ะ โอ้ยแค่นี้เองค่ะก็ไปที่บิ๊กซีพัทยาเหนือนะคะหรือไม่ก็ search ใน Google ก็ได้นะคะว่า Tuxedo Illusion Hall แค่นี้ก็เจอละ
เออเออเออแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะสงสัยมากนะคืออยากรู้ว่าเปียะว่าตอนพี่เขาหายตัวจากหน้าเวทีฟึบไปออกหลังเวทีอย่างเงี้ยเขาทำยังไงไงเผื่อไว้หนีไปเที่ยวไงอยู่หน้าบ้านปั๊บออกมาอีกทีอยู่หลังบ้านอ่าเหลือแต่ผ้าห่ม
อ๋อ อ๋อจะหนีไปเที่ยวใช่ไหมล่ะคะโอ้ยเรื่องหนีไปเที่ยวเดี๋ยวใครเขาบอกกันล่ะคะ
เงียบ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 เขาได้ยินไป
เขาไม่บอกกันหรอกถ้าบอกเนี่ยมันก็ไม่ใช่มายากลสิแต่ที่เห็นเนี่ยนะคะขอบอกเลยว่ามีกลอีกหลายสิบกลค่ะที่ให้ทุกคนเนี่ยต้องตะลึงงึงงันมากๆ
ใช่แล้วครับอย่างนี้เองนะชาวต่างชาติพอไปชมปั๊บถึงก็ร้องว่าเขาร้องว่าไงนะเปียะ
ฮะเขาร้องว่า Oh my god oh amazing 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 อย่างนี้เลย
นี่ชาวต่างชาติเหรอ
อย่างนี้จริงๆเลยค่ะ
อันนี้ไม่ใช่อัลคาซ่านะ
กระบี่มือหนึ่ง